สวัสดีครับหนึ่งเล็กโอ้โหวันนี้กลายเป็นมวยฝีมือเลย
ครับ
เป็นเพราะอะไรครับมันออกมาในรูปแบบนี้ครับ
เราแก้เกมมา ตั้งแต่ค่ายเราเรามาเน้นแข้งขวา ยังไงพี่เขาก็เดินเข้ามาหาเราจังหวะฝีมือเราเร็วกว่าพี่เขา เพราะผมดูเทปดูเทปพี่แกทุกวันนะตั้งแต่ผมต่อยแพ้นะ ก็ผมขึ้นไปผมก็เกรงอย่างเดียว ก็คือเกรงพี่เขาใหญ่ กลัวเขาปะทะแรงมาเราเราต้านไม่อยู่ กลัวแค่ลูกนั้นครับ
วันนี้นี่หนึ่งนางเล็กชกนี่ชกแบบใช้สมองล้วนๆเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมคือค่อยๆออกค่อยๆเลือกเพราะว่าเวทมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับเราทุกวันนี้เราอยากเปลี่ยนสไตล์แล้ว
อ๋อ
ไม่อยากเป็นมวยบู๊มวยมวยแรกแล้วก็คือมันมันเจ็บ เรายิ่งอายุเยอะเราแล้วมันเจ็บครับ
ครับผมครับ อืมเอาละวันนี้จะขอบคุณใครบ้างล่ะ เราเก็บใช้ได้แล้ว
ก็ ขอบคุณนายสมจิตครับอาชีพห้าหมื่นขอบคุณแม่เอ๋แม่เอ๋ก็อาชีพแต่ต้องรอดูว่า
อ่าฮะ
เป็นไงบ้างพี่วันนี้เกมหนึ่งล้าน
ก็ตามเกมครับ ตามเกมที่ที่ตั้งมาไว้
ตั้งใจมาเล่นฝีมืออยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
เคยเคยเคยเล่นฝีมือแบบนี้ไฟท์ไหนบ้าง
ก็ต่อยที่ใต้ครับผม ที่ต่อยกับ
กับ กับกับ
นี่แหละครับชูเจริญนี่แหละครับ
วันนี้ก็ตามแผนที่วาง
เหมือนเหมือนตอนแรกเราก็เดินเดินทำเกมก่อน พอนั้นเสร็จแล้วพอเราได้ปุ๊บเราก็ค่อยถอย
ค่อยไปเล่นฝีมือนะ
เล่นฝีมือครับผมถ้าเราไปปั้มกับเขาสู้เขาไม่ได้เพราะเขาจะสูงกว่า
เพราะว่าเล็กกว่า